วัยรุ่นทำกินไม่ควรพลาดสำหรับคันนี้ครับ ISUZU D-MAX ปี สองพันยี่สิบสอง ตัว แอล ดี เอ นะครับ บอกไว้ก่อนเลขไมล์แค่ สองหมื่นหกพัน โล วารันตีป้ายแดงยังเหลือครับ เพิ่งเข้ามาสดๆร้อนๆเลย โอมารีวิวให้ดูกันครับ รถนะครับผมเป็นรถเดิมๆจัดทรงลงล้อนะครับผม ไม่มีการชนมาอย่างที่พี่เห็นครับ อ่า ด้านหน้าครับก็จะเป็น เจ้าเขี้ยวกุดนะครับ แล้วก็ไฟหน้า แอล อี ดี นะครับ ไฟตัดหมอกมีมาให้ครบแล้วนะครับ ไฟเลี้ยวไฟตัดหมอกมีมาแล้วนะครับผมมาดูด้านข้างกันบ้างครับ คันนี้ก็จะเป็นล้อแฟชั่นลายคล้ายๆเวลนะครับ ขอบ สิบแปด นะครับ ยางเนี่ยบอกไว้ก่อนนะครับ เดี๋ยวโอมจับเปลี่ยนให้ใหม่สี่เส้นรอบคันครับ นี่นะครับไม่ต้องกังวลนะครับ ช่วงล่างครับหนึบๆแน่นๆเมื่อกี้โอมลองไปเทสมาเรียบร้อยแล้วนะครับ ตัวน้องเป็นสีบอลเงินนะครับ ผมตัวนี้เอ่อเวลา เป็นสีบอลเงินที่โอมว่าสวยนะเพราะว่าเวลาเขาจะเหลือบเหลือบแสงครับ สีเขาจะเข้มขึ้นครับ อ่าสวยครับ เวลาที่ตัดเงาลองดูครับ ตัดเงาครับ ตัดเงามันจะเป็น เส้นสายจะคมชัดขึ้นและสวยมากๆครับ โอ้โหมาครับ สวยไหมสวยนะครับ พี่ๆหลายคนตอนนี้สายรุ่นทำกินครับสีบอลเงินกำลังฮิตกำลังมาครับ เพราะว่าดูแลรักษาง่ายครับ แล้วพอสีนี่มันเหลือบแสงมันสวยมากๆครับ อันนี้คือเดิมๆนะครับ ยังไม่มีการล้างยังไม่มีการขัดสีอะไรเลยนะครับ เดิมๆของเขาเลยนะฮะ เดี๋ยวอมให้ทีมงานล้างขัดสีให้ใหม่นะครับ มาดูด้านหลังครับ กันชนท้ายยังอยู่ครับ ใครชอบกันชนท้ายก็ใส่ไว้ใครไม่ชอบถอดออกได้นะครับ นี่ครับ นี่ครับ กล้องถอยมีมาแล้วนะครับ มีมาเรียบร้อยแล้วไฟท้ายเป็นไฟท้ายแบบ แอล อี ดี นะครับ พี่ๆคนไหนซื้อไปนะครับ ผมอมแนะนำว่าให้ใส่ ล็อกท้ายด้วยนะครับ ไฟท้ายจะได้ไม่หายนะครับ มาดูด้านท้ายกันบ้างครับ ด้านท้ายครับผมนี่ครับ ไม้อาร์คเดิมอยู่ครบกระบะเดิมๆนะครับนี่ครับ มีร่องรอยบ้างนะครับผม อ่า นี่ครับผม ใครชอบแบบนี้เอาแบบนี้ไปนะครับ ใครอยากได้แม็กไลเนอร์แจ้งมานะครับ เดี๋ยวให้แจ้งทีมงานใส่ให้นะครับพี่ๆนะครับ นี่ครับ เดิมๆครับพี่ครับรถไม่มีชนมาแน่นอนครับ ของเดิมทั้งหมดนะครับ สวยนะครับ เป็นรถสวยอีกหนึ่งคันนะครับ ผมให้พี่เห็นตอนซื้อเข้าเลยนะครับ ว่ารถเนี่ยไม่มีการชนมาจริงๆนะครับไม่อาร์คของกระบะก็อยู่ครบนะครับไปต่อ นะครับ นี่ครับ ด้านขวาก็เดิมไม่มีการชนมานะครับ เป็นรถปี สองพันยี่สิบสอง แท้นะครับนี่ลองดูครับ อ่านะครับผม มาดูด้านในครับ กลิ่นหอมรถใหม่ยังอยู่นะครับผมเบาะด้านหลังนะครับ สภาพดีใหม่ค่อนข้างใหม่เลยนะครับ สมุดคู่มือนะครับ การสมุดรับประกันนะครับ อยู่ครบนะครับ นี่ สวยไหมครับ สวยมากนะครับผมบอกแล้วสวยมากนะครับ มาดูเลขไมล์กันบ้างนะครับ เลขไมล์ของรถคันนี้นะครับ อยู่ที่ สองหมื่นหกพัน กับอีก ห้าสิบสาม กิโลเมตรครับ หน้าจอครับ หน้าจอ L นี่ครับ หน้าจอ แอล อี ดี อยู่แล้วเนาะ ตัวนี้เป็นเครื่องเสียงนะครับผมก็ค่อนข้างที่จะตอบโจทย์อยู่แล้วเนาะ พี่ๆสาย isuzu รู้กันดีนะครับ เกียร์แมนนวล หก สปีดครับ แอร์เย็นฉ่ำๆครับ ภายในเนี่ย ตัวเบาะค่อนข้างสะอาดครับ แต่ครั้งนี้ก็คือสะอาดยังไม่พอนะพี่ เดี๋ยวโอมให้ทีมงานทำความสะอาดให้ใหม่นะครับ ด้านในนะครับ
เพิ่งสไลด์กันมาเมื่อวานเลยนะคะคันนี้
อ่า นี่ครับ ถุงยังไม่ได้แกะเลยครับ ที่บังแดดนะครับ คอนโซลด้านในนะครับ เนี่ยแผ่นนิดนึงนะฮะ คอนโซลด้านในนะครับ ใหม่กริบนะครับผม ไม่มีร่องรอยเลยนะครับ โอ้ย
ลองสตาร์ทเครื่องดู
อ่า นี่ครับ เสียงเงียบ เสียงนิ่มครับ นิ่มๆเลยนะครับคันนี้นะ
มีกล้องถอยไหมคะ มันติดหรือเปล่าคะ
มีครับ ติดติดอ่านทำให้ดูก็ได้มา นี่ครับ กล้องถอยของ isuzu ครับ คมชัดนะครับ
ถุงยังไม่ได้แกะเลยนะจอ
<laughs> หน้าจอใหม่ครับ ใหม่ของใหม่เลยนะครับ อ่า
กุญแจหนึ่งดอกนะคะ
ครับผม ช่องวางกงวางแก้วนะครับ ที่ isuzu ก็คือมีให้ครบไม่มีขาดนะครับ ไปดูห้องเครื่องกันครับ ใครชอบนะอมบอกเลยตัวนี้จัดได้นะครับ สวยสดงดงามนะครับ ของเดิมนะครับ อันนี้แจ้งให้ทราบก่อนเห็นพร้อมกันกับโอมนะครับ รถยังไม่ได้ล้างนะครับมาดูครับ น็อตเดิมครับ ฝากระโปรงเดิมข้างเดิมนะครับ อ่าด้านหน้าก็เดิมครับคานหน้าเม็ดอาร์คเดิมนะครับรูกลมๆนะครับ นี่ครับ สวยๆเลย ตัวรถนะครับผมตัวนี้อย่างที่แจ้งครับ มีวารันตีป้ายแดงยังคงเหลืออีกหนึ่งปีนะครับ แล้วก็ทางร้านมีรับประกันเครื่องเกียร์ให้อีกหนึ่งปีครับพี่ๆครับ อ่าแล้วก็ไม่ต้องห่วงแค่นี้ครับ เพราะเราเพิ่งซื้อเข้ามาครับ เดี๋ยวโอมกับทีมงานนะครับ เอาไปเช็คระยะที่ศูนย์ให้ด้วยครับ จบๆไปนะครับผมเพื่อความสบายใจของพี่ๆนะครับ นี่ครับเครื่องครับ สีแต้ม คิว ซี โรงงานอยู่กันครบครับ ท่อก็เดิมครับจัดทรงลงล้อมาเรียบร้อยแล้วนะครับ สวยๆนะครับสายหล่อๆครับ ขับนิ่มๆหล่อๆครับ
เป็นรุ่นอะไรคะรุ่นนี้
เป็นตัว แอล ดี เอ ครับ นะครับตัวนี้ แอล ดี เอ นะครับ ออปชั่นก็จะครบๆแล้วนะครับนี่ครับแผงกันความร้อนนะครับสภาพใหม่กริบนะครับไม่มีร่องรอยเลยดูนะครับน็อตเดิมฝากระโปรงหน้าเดิมนะครับดูครับ เม็ดอาร์คอยู่ครบเลยครับพี่ๆครับ ของแท้นะครับของแท้เลยนะครับ
มีรับประกันเครื่องยนต์ให้ไหมคะ
มีครับรับประกันเครื่องเกียร์นะครับหนึ่งปีไดชาร์จไดตาร์คอมแอร์โทโบเครื่องเสียงหลอดไฟนะครับผมช่วงล่างแบตเตอรี่รับประกันให้อีกสามเดือนครับพี่ๆครับยางเนี่ยไม่ต้องซีเรียสครับโอมจับเปลี่ยนให้ใหม่แน่นอนนะครับ แล้วรถเนี่ยเดี๋ยวเอาเข้าสู่ให้ด้วยนะครับเพราะว่ารถเนี่ยยังมี warranty ป้ายแดงเหลืออีกหนึ่งปีนะครับผมพี่ๆสามารถใช้ warranty ป้ายแดงต่อได้เลยนะครับ อ่าน้ำมันเครื่องเดี๋ยวภาษีพรบต่อให้ใหม่ไม่ต้องกังวลครับพี่ๆครับใครชื่นชอบรถคันนี้นะครับผมราคาเขาอยู่ที่ สี่แสนเก้าหมื่น กับอีก เก้าพัน บาทครับพี่ถูกมากนะครับ พี่ๆซื้อสดจบราคานี้ได้เลยครับพี่ๆซื้อผ่อนนะครับผมโอมมีส่วนลดให้พี่เพิ่มเติมอีกแบบคันนี้ครับฟรีค่าจัดฟรีค่าโอนนะครับฟรีค่าดำเนินการในการเซ็นนะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์ให้โอมด้วยนะครับใครชื่นชอบรถคันนี้นะครับรีบทักเลยเพราะว่าเพิ่งเข้ามาจริงๆครับพี่ๆครับสวยจริงๆนะครับผมแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับพี่สวัสดีครับ